สวัสดีค่ะ ทีนี้มาอยู่ที่บ้านบ้านงานนะคะ สิร้อย สิร้อยเมียก่อนใส่บาตรแล้วล่ะแต่ว่า มาจะเขามาเดี๋ยวเขาว่า อืม อันได้อัน บอกยายดันแล้ว เอาเงินไปโฮมยายดันแล้ว เลยก็นี่ของยายของของน้ำใส่บาตรพร้อมบ่เป็นหยังดอก
โล
นี่ค่ะ บ้าน
เอาญาติพี่น้อง
จะ
ทุกคนทุกหลังคา
รีบกลับ จะรีบกลับไปก่อน
ที่ได้มาร่วมงาน ของแม่รักและของลูกสาวของลูกหลานผู้ใดมีศรัทธา
ก็เลย เลยจะอยู่แค่นี้
อ่าร่วมบริจาคนำก็บาทที่บาทหาบาทกัน
บ้าน
ตามเคยแหละครับ อ่าอนุญาตสำหรับมื้อนี้ทุกคน
ฮะ รถหลวงพ่อ
เป็นมือเป็นของพระคุณเจ้า แล้วก็จะได้เพิ่นสิจัดบางคนจัดสามวัน
หลวงพ่อมาแล้ว
บางคนจัด มือเดียวบางคน จัด แรงเดียวก็เลยเป็นการเป็นพิธีในมือนี้ งานนี้เป็นงานของแม่รัฐกับลูกสาวเพิ่นกับอบต ของ
นี่หลวงพ่อจากวัดวัดเออวัดป่านะ
ญาติญาติเขาทุกคนนะครับร่วมกันช่วย
วัด
ร่วมกันช่วยกันทุกคน คงสิเข้าใจตามนี้ เป็นเห็นหยัง เป็นทำจังใดเป็นจังที่ที่ในแม่
จะไปส่งนักเรียนด้วยเนาะ
ตามระเบียบมันล่ะ
นี่ก็สิไปคือกันนะ แม่นอยู่ นี่ก็สิขึ้นนี่เด้ นะคะ นำแล้ว
ไม่ใช่นั่นผู้ใด
สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ <laughs> วาเลนไทน์ยังอยู่คนเดียวเลยค่ะ <laughs> มาปล่อยวัวคือเก่าแหละ โอ้วันนี้ใบกรุงเยอะมากเลยดูสิ โอ้ เยอะเยอะเยอะอากาศดีนะวันนี้ฝนยังไม่ตกแต่ว่า เอ่ออากาศครึ้มๆ เหมือนจะมีฝนตกที่อื่นนะคะอากาศเย็นๆนะ สบายสบาย <laughs> วาเลนไทน์ ก็เลยต้องออกมาปล่อยวัวนะคะก่อนจะ ชะแวบชะวับ ตามภาษาสาวโสด สาวโสดสาวโสด <laughs> นะคะ ก็เลย ออกมาตามภารกิจซะหน่อย อันนี้ไม่มีอะไรมากอันนี้ชิวๆนะคะ อยู่ข้างนอกกันอากาศเย็น อากาศดี ตอนนี้มาอยู่ที่ร้าน ร้านยังไม่มีชื่อเลยค่ะ
ยายเปิดร้านวะ
เปิดร้านวันแรก ขายเสื้อผ้าค่ะ เออสวยจังเลย น่ารักดี เสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อผ้า
เฮงเฮง
โอ้มีคนประเดิมให้แล้ว
ยังไม่ได้ใส่
ลูกค้า
ซื้อ
ลูกค้าเยอะแยะเลยไม่รู้คนไหนเป็นลูกค้าคนไหนเป็น
ซื้อมาตัวละร้อย เราซื้อมาจากขอนแก่น เอามันมันปัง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 
โอ้ ว้าวว้าว
ปังปังเฮงเฮง
ว้าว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 
ใส่ได้นี่ยอมแล้วเนาะ
นะเยอะแยะเลยนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใจก็มี
สวยๆน่ารักน่ารัก โอ้ย
จะขาดเนี่ย
อยากได้เด้
เอาหาสิบก็เออหาสิบบาทก็ได้อ่ะ
ประเดิมวันแรกจ่ายไปเลย
คนเดิม
ประเดิมให้ได้เนี่ย
แม่ค้าขายปลา
เออไม่ค่ะขายปลาอาหารสิบบาท
โอ้ ได้ได้ได้กระเป๋าหนึ่งไปเลยนะ
ได้ถุงเบลเลอร์เลย
ค้าข้าวมันไก่ได้ถุงมาเลย
ร้านนะ
เออจ้ะ โอเค เดี๋ยวไปดู
ปังมันมัน
อ
ในเสื้อสุดก็มีนะ
ืมนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนดีกว่า อันนี้ซื้อมาใหม่ตัวเนี้ย
ฮะ เองเขาแถมให้หมดเลยแถม
โอ้
แถมให้
อ่าช็อปนะคะมาช็อปนะอืมเยอะแยะเลยเสื้อผ้าสวย
เอา มันมันนึกว่าเนาะหมู่บ้านหมู่บ้านเปิดที่เราก็ซื้อให้เลยหมู่บ้าน
ๆก็เหรอ
เอ๋จังเป็นเรื่องกัน
โอ้ยเท่าแก่ใหญ่
เอาไหมล่ะกระเป๋าน่ะ โอเคห้าสิบบาท ถูกถูก
โอลี่มีคลิป
ของสวยนั่นแหละของ
เมคลิป เมคลิปพี่แอนดิ
ของ ของใช้เองเลยไม่ต้องห่วงเราซื้อนะ
โอเค โอ้ยน่ารักน่ารักสวยสวย
นะ นั่นน่ะอันนั้น
ว้าว เสื้อผ้าเยอะเสื้อผ้าเยอะแยะเลย
ต้องเข่า
โอ้ ว้าว โอ้ my style
เปิดว่า
สวยสวยสวย
นะมีอันพายน้ำละใหญ่
นะ
โอ้
มีสายพายพร้อมเนอกกระเป๋าน้ำแบบที่ว่า
โอเค
นั่นแหละ
หลายไซส์หลายสไตล์หลายราคานะคะ
ไล่สดให้ก็ได้
เก่งเขาไปหนึ่งเขาไปบักไม้เขาบักไม้
กินแล้ว กินแล้วกินแล้ว
นี่กระเป๋าหมานไป
อืม
เออนี่นะ
เฮ้ย
ใจดีไหม
กระเป๋าหมาน มันทำเราใส่จนนั่นเราใส่ขายของของแกหรือร้านเนี่ยนี่อันเนี้ย
โอ้นี่สิสะอาดขายของสิเนี่ย
เออใส่ขายของเนี่ยนี่
นี่ก็น่ารัก
ของเจ้าของเอง
ทำไมจะไม่เอามาอย่างนี้
นะเดี๋ยวจะใส่หุ่นอยู่
<laughs> สวยนะคะอืม
โอ้ยหมวกก็ได้ วันวาเลนไทน์นะคะวันนี้ตอนเย็นเราไปดินเนอร์กันนะคะ
โอ้
เออ
เป็น ซิงเกิล <laughs> ไม่มีวาเลนไทน์เลย
เย็นไปดินเนอร์นะ
<laughs> คนโสดเนาะคนโสด คนโสดก็ไม่มีแฟนของเขาเนาะ อืม
โสด ใครเดี๋ยวก็ไม่โสด พวกนี้ก็มาติดต้น อยากได้ก็ได้ตรงนี้ อยากได้กระดาษติดเขียนติดราคานะ
ฮะ
อยากได้กระดาษเขียนติดราคามีติดรถมาบ้างไหมเจ๊
โอ้ไม่มีได้ในรถอ่ะ อืม
จะไปซื้อร้านยี่สิบบาทนะแล้วไปซื้อสองแผ่น
ถึงใจขนาด <laughs> ถึงใจขนาดเสื้อผ้าเนาะ
นะ ใจเจ๊ บัตรที่กันแล้วก็มาที่กันแม่กันนกที่กันเนี่ยมาที่กันแม่กันนก
ต้นหนักคือกัน